จัดตู้ปลาทองแบบนี้ใช้งบเท่าไหร่ แล้วจะประกอบติดตั้งยังไง อุปกรณ์ราคาเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง ไปดูกัน เริ่มจากขาตู้ปลา ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ชั้นล่างเนี้ยสามารถใส่ได้อีกหนึ่งใบนะ จริงๆแล้วเดี๋ยวตู้จะอยู่ข้างบน ขาราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ตามด้วยตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว กรองในตัว อันนี้เป็นกรองเพชรนะ เป็นกรองในตัว ใบนี้ หกร้อย บาท มา ทีนี้มาประกอบกัน เริ่มต้นด้วยปั๊ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียบต่อเข้ากับข้องอ ตัวนี้เขามีแถมมาให้นะ นี่หลังปั๊มมันจะมีรูแบบนี้นะ เอาไว้เสียบสายออกซิเจน นี่นะ จะได้แบบนี้ เอาใส่ไปข้างล่างสุด เสียบ ขาย หมุนให้แน่นนะ ตามด้วยคาร์บอน ตัวนี้กรองเคมีดูดสีดูดกลิ่น สี่สิบ บาท ตามด้วยถาดรอง ตัวนี้มันมีแถมมากับตู้นะ มีสองชิ้น เสียบต่อมาเป็นเซรามิกลิงก์ชั้นนี้เป็นกองชีวภาพ หนึ่งร้อย บาท ล้างก่อนนะ ค่อยใส่ ชั้นนี้เอาไว้ให้จุลินทรีย์อยู่ เป็นตัวช่วยย่อยสลายของเสียได้ดีมากนะ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะคอยช่วยย่อยสลายของเสีย ชั้นนี้เขาเรียกว่ากองชีวภาพ ต่อมาเป็นชั้นกองกายภาพ ใหญ่กองกายภาพ สิบ บาท เดี๋ยวใส่ถาดรองกันนะ ชั้นนี้กองกายภาพไว้กองขี้ปลาชิ้นใหญ่ๆนะ อันนี้เปลี่ยนบ่อยๆน้ำก็จะใสเร็วขึ้นนะ เปลี่ยนบ่อยๆดี เติมน้ำ ตามด้วยปรับสภาพน้ำใสตู้ยี่สิบสี่ใช้เท่านี้ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะ ความเข้มข้นไม่เหมือนกัน ต่อมาเป็นแบคทีเรียจุลินทรีย์ตัวนี้ต้องใช้นะ เลือกตัวนี้แล้วกัน แบรนด์นี้ตู้ยี่สิบสี่ใช้ครึ่งฝาไอจุลินทรีย์แบคทีเรียที่ใส่แบบเมื่อกี้นะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหลเข้ามาอยู่ในนี้ปึ๊บตรงนี้เป็นที่อยู่เป็นบ้านของมัน ตรงนี้เขาเรียกว่ากองชีวภาพ เศษอาหารเศษขยะขี้ปลาต่างๆเนี่ยที่มันหลุดจากกองกายภาพชั้นบนเนี่ยที่หลุดจากใยเนี่ยจะมาสะสมชั้นนี้ และจุลินทรีย์แบคทีเรียทั้งหลายเนี่ยคอยช่วยย่อยสลายของเสียชั้นนี้ทำให้น้ำเราใสคลิกต่อมาก็ฝาตู้ปลานี่นะ ด้านในจะมีไฟแสงสว่างนะ มีกล่องไฟแบบนี้ มีปลั๊กไว้เสียบปั๊มลมปลั๊กสามตานี่ตัวนี้มีสวิตช์ปิดเปิดไฟดู แม่เป็นไง ห้าร้อยยี่สิบลืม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 ปั๊มลมปั๊มลมปั๊มลมหนึ่งทางเจ็ดสิบบาทนี่นี่นี่เอาไว้ตรงนี้ นี่นะเสียบ ปึ๊บนี่ปั๊มทำงานแล้วตอนนี้ปั๊มทำงานเดี๋ยวนี้เอาที่มันใส่ยางเนี่ยที่เสียบอยู่กับปั๊มน้ำเนี่ยมาเสียบ นี่เสียบตรงนี้โอเคเสียบปลั๊ก บ้านเองเสร็จแล้วเนี่ย สรุปมันกี่บาทวะเนี่ยแล้วพวกเราอ่ะใช้ตู้ไซส์ไหนอยู่หมดงบไปเท่าไหร่คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยดิ